ที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ ของบริษัทสยาม Makro จำกัดมหาชน มีมติอนุมัติรับโอนกิจการทั้งหมดของกลุ่ม Lotus ทั้งในประเทศไทยและมาเลเซียแล้วครับ ทำให้เป็นการพลิกโฉมในการทำธุรกิจเรียกว่า New Makro ซึ่งมีศักยภาพในการเติบโตมากขึ้นครับ กลยุทธ์หลังจากนี้จะเปิดเกมรุกอย่างไร ผลประกอบการจะแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหน และนักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเราจะเติบโตจากอภิมหาดีลนี้ได้อย่างไร วันนี้ผมอิมพจน์จากช่องถามอีกกับอิกทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ชวนเพื่อนๆมาวิเคราะห์กันครับ ก่อนที่จะชวนวิเคราะห์ว่านักทุนรายย่อยอย่างพวกเรานั้นได้อะไรหลังจากที่มีการโอนกิจการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชวนมาดูกันก่อนครับว่าจุดแข็งของทั้ง Makro และ Lotus คืออะไรครับ Makro เก่งด้านธุรกิจค้าส่งเป็นผู้เล่นใหญ่อันดับที่สองของเอเชีย ปัจจุบันมีสองธุรกิจหลักคือ หนึ่ง ธุรกิจศูนย์จำหน่ายสินค้าที่เน้นขายอาหารสดและอาหารแห้งและสินค้าอุปโภคแก่ลูกค้าที่เป็นร้านค้าปลีกรายย่อยผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารและจัดเลี้ยง และผู้ประกอบธุรกิจบริการ ณ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่ผ่านมา มีจำนวนสาขาทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า สาขาใน ห้า ประเทศ สอง ธุรกิจ food service พร้อมบริการจัดส่งแก่ลูกค้าหลักกลุ่มโรงแรมระดับ สี่ถึงห้า ดาว ร้านอาหารระดับบน โรงพยาบาล และสายการบิน และให้บริการใน หก ประเทศ กลุ่มลูกค้าหลักเป็นกลุ่มร้านค้าปลีกรายย่อยที่เป็นสัดส่วนมากกว่า หนึ่งในสี่ ของกลุ่มลูกค้าทั้งหมดโดยจุดที่น่าสนใจคือ Makro ปรับกลยุทธ์ต่อยอดธุรกิจด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ธุรกิจอีคอมเมิร์ซ และธุรกิจที่ผสมผสานระหว่างหน้าร้านและออนไลน์ได้อย่างลงตัว และที่สำคัญคือ Makro ไม่ได้มีสาขาเฉพาะในประเทศไทย แต่ขยายไปต่างประเทศมากมาย ทั้งอินเดีย กัมพูชา จีน และเมียนมา เห็นว่า Makro นั้นไม่ธรรมดาเลยนะครับ มี business model ที่แข็งแรง แล้วก็มีรูปแบบในการทำธุรกิจที่หลากหลายมากครับ มาดูฝั่ง Lotus และ Lotus Go Fresh กันบ้างครับ กลุ่ม Lotus โดดเด่นด้านธุรกิจค้าปลีกโดยมีร้านค้าในประเทศไทย สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ แห่ง ประกอบไปด้วยร้านไฮเปอร์มาร์เก็ต สองร้อยยี่สิบสอง แห่ง ซูเปอร์มาร์เก็ต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แห่ง และมินิซูเปอร์มาร์เก็ต หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แห่ง ส่วนในประเทศมาเลเซีย มีสาขาทั้งหมด หกสิบสอง แห่ง ประกอบไปด้วยร้านไฮเปอร์มาร์เก็ต สี่สิบหก แห่ง และซูเปอร์มาร์เก็ต สิบหก แห่งครับ โดยมีพระเอกที่สร้างรายได้มหาศาลเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคและอาหารสด รวมถึงยังมีความโดดเด่นในการดำเนินธุรกิจบริหารพื้นที่เช่าในศูนย์การค้าอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แห่งในประเทศไทย ไม่รวมศูนย์การค้าที่ลงทุนโดยกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์และสิทธิการเช่า Lotus Retail Growth หรือ แอล พี เอฟ รวม ยี่สิบสาม แห่ง โดยมีอัตราการเช่าพื้นที่เฉลี่ยประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ณ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห สิบสี่ ส่วนในประเทศมาเลเซียมีธุรกิจบริหารพื้นที่เช่าในศูนย์การค้า ห้าสิบเจ็ด แห่งที่เป็นพื้นที่ให้เช่าสุทธิรวมประมาณ สองแสนเก้าหมื่นหกพัน ตารางเมตร มีอัตราเช่าพื้นที่ประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยกลุ่มผู้เช่าหลักของธุรกิจบริหารพื้นที่เช่าในศูนย์การค้าได้แก่ร้านอาหาร ร้านเสื้อผ้าแฟชั่น ผู้ให้บริการทางการเงินและบริการอื่นๆเป็นต้น เช่นว่าทั้ง Makro และ Lotus นั้นก็มีทั้งจุดแข็งและก็กลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกันไป ซึ่งนี่ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ชวนมาวิเคราะห์กันต่อเลยนะครับว่าแล้วนักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเราได้อะไรจากดีลนี้ครับ ส่วนตัวนั้นมองว่าการปรับโครงสร้างรอบใหญ่รอบนี้เป็นอภิมหาดีลนะฮะแล้วก็เป็นการดึงเอาศักยภาพของทั้ง Makro และ Lotus ออกมาได้หลากหลายมิติมากๆ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่บอกว่าหนึ่งบวกหนึ่งได้มากกว่าสอง เพราะเป็นการ unlock value หรือว่าการปลดล็อกมูลค่าที่ซ่อนอยู่ในทั้งสองกิจการครับ การที่ Makro รับโอนกิจการทั้งหมดของกลุ่ม Lotus ทำให้กลายเป็นห้างค้าส่งค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทันที และด้วยขนาดธุรกิจที่ใหญ่ขึ้น จะช่วยให้กลุ่มบริษัทมีการสร้างมูลค่าจากการเสริมศักยภาพซึ่งกันและกัน ต่อยอดธุรกิจได้หลากหลายมากๆครับจะเห็นว่า New Makro มีโมเดลธุรกิจที่เปลี่ยนไป ครอบคลุมทั้งด้านธุรกิจค้าส่ง ธุรกิจค้าปลีก และธุรกิจบริหารพื้นที่เช่าในศูนย์การค้านอกจากนี้จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของห่วงโซ่คุณค่า และการจัดหาแหล่งสินค้าให้เทียบเท่ากับผู้ประกอบการระดับโลก การพัฒนาเกษตรกรไทย รวมถึงผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้า เอส เอ็ม อี การทำงานที่มีประสิทธิภาพและคล่องตัวมากขึ้นของหน่วยงานสนับสนุน รวมถึงประสิทธิภาพด้านโลจิสติกส์ในการจัดส่งสินค้าจากศูนย์กระจายสินค้าถึงร้านค้าและลูกค้าปลายทาง โดยเบื้องต้นผู้บริหารมองว่าจะเป็นการสร้างมูลค่าจากการเสริมศักยภาพซึ่งกันและกันนะฮะแล้วก็จะเห็นผลในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ยังไม่นับว่าจะเป็นการนำจุดเด่นของแต่ละธุรกิจมารวมกันในด้านสินค้าอาหารสดและสินค้าภายใต้เครื่องหมายการค้าของบริษัท เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งและการเติบโตอย่างยั่งยืนของกลุ่มบริษัท นอกจากนี้ยังสามารถต่อยอดจุดแข็งความสามารถของกลุ่ม ซี พี เพื่อเพิ่มผลตอบแทนจากหลายส่วนในระยะยาวทำให้เป็นกลุ่มที่มีความแข็งแรงอย่างมากครับ นี่แหละครับที่ว่ากันว่า หนึ่งบวกหนึ่ง มากกว่า สอง ข้อดีธุรกิจค้าส่งค้าปลีกนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนครับ นั่นก็แปลว่ามีโอกาสในการเติบโตทั้งในแล้วก็ต่างประเทศอีกเยอะเลยครับ ถ้าเป็นภาพระยะสั้นเห็นได้ชัดๆว่าผู้ถือหุ้น Makro จะได้รับผลดีจากกลุ่ม Lotus ที่มีพื้นที่เช่าภายในศูนย์การค้าจำนวนมาก ซึ่งจะได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศ การผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์และมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ส่วนถ้าเป็นภาพระยะยาว ธุรกิจค้าส่งค้าปลีกและอุปโภคบริโภคทั้งในอาเซียนจีนและอินเดียยังมีแนวโน้มเติบโตสดใสครับโดยหลักๆแล้วจะเติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจการขยายของตัวเมือง รวมไปถึงกำลังซื้อรายได้ต่อหัวของประชากรและการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตครับ ผมชวนเพื่อนๆนักลงทุนมาดูอีกด้านครับแม้ว่าถ้าดูจากส่วนแบ่งการตลาดจะเห็นว่าทั้ง Makro และ Lotus เป็นผู้นำในตลาดค้าส่งค้าปลีกก็จริงแต่ก็ยังถือว่ามีโอกาสเติบโตได้อีกเยอะมากเพราะตลาดใหญ่มากจริงๆครับโดยถ้ามองอัตราการเข้าถึงของสินค้าอุปโภคบริโภคสมัยใหม่ก็จะเห็นว่าในอินเดียอาเซียนไทยยังถือว่ามีระดับที่ต่ำมากนั่นแปลว่ายังมีศักยภาพในการเติบโตได้อีกเยอะครับ จุดที่น่าสนใจของทั้ง Makro และ Lotus คือฐานลูกค้าสมาชิกครับปัจจุบัน Makro มีสมาชิกจำนวนมากกว่า สามล้านแปดแสน รายส่วนลูกค้าสมาชิกคลับการ์ดของ Lotus มีจำนวนประมาณ ยี่สิบ ล้านรายในประเทศไทยและ สาม ล้านรายในประเทศมาเลเซียข้อสังเกตคือด้วยฐานกลุ่มลูกค้าของทั้ง Makro แล้วก็ Lotus นั้นเป็นคนละกลุ่มเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นข้อดีเป็นการจับคู่ที่ลงตัวมากๆครับนั่นแปลว่าทางกลุ่มบริษัทจะเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ในการจัดหาสินค้าหรือพัฒนาบริการให้ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้โดนใจมากที่สุดไม่ใช่แค่นี้ครับทั้ง Makro และ Lotus มีรูปแบบหน้าร้านที่แตกต่างกันซึ่งจะช่วยกำหนดรูปแบบการเติบโตเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในแต่ละพื้นที่ได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบร้านค้าขนาดเล็กกลางใหญ่ไปจนถึงแบบขายส่งมีครบทุกรูปแบบเลยนะครับ และยังสามารถต่อยอดพัฒนาระบบนิเวศแบบ Omnichannel เชื่อมต่อระหว่างหน้าร้านและแพลตฟอร์มออนไลน์เพิ่มความสะดวกสบายและสร้างประสบการณ์ที่ดีในการเลือกซื้อสินค้าให้กับลูกค้าได้มากขึ้นครับซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ในการขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศและด้วยความหลากหลายของรูปแบบในการดำเนินธุรกิจครับทำให้สามารถต่อยอดรูปแบบในการทำธุรกิจเป็นแบบ บี ทู บี ทู ซี ก็ได้ด้วยครับโดยธุรกิจแบบ บี ทู บี ทู ซี เป็นค้าปลีกรูปแบบใหม่ที่มุ่งเน้นกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารและสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อสร้างระบบนิเวศออนไลน์และเชื่อมต่อระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภคเพื่อต่อยอดธุรกิจขับเคลื่อนด้วยการเติบโตด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลและเป็นผู้นำการจำหน่ายอาหารและสินค้าอุปโภคบริโภคผ่านช่องทางออนไลน์ในประเทศล่าสุดบริษัทนั้นอยู่ในระหว่างการลงทุนก่อสร้างศูนย์กระจายสินค้าแห่งใหม่ที่ทันสมัยมากๆอยู่ที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน ตารางเมตรซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆครับจะช่วยทั้งในมุมของการกระจายสินค้าและเพิ่มขีดความสามารถในการส่งสินค้าด้วยนะครับเพื่อเป็นการรองรับโอกาสในการเติบโตในอนาคตครับ จุดที่น่าสนใจคือเงินที่ได้จากการขายหุ้นสามัญแก่ประชาชนทั่วไปหรือว่า Public Offering จะนำไปต่อยอดโอกาสในการทำธุรกิจที่หลากหลายมากๆก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับทาง Makro และผู้ถือหุ้นรายย่อยในระยะยาวครับอย่างแรกคือการขยายกิจการการเปิดสาขาของ Makro และ Lotus ถ้าเป็นในประเทศนับเฉพาะสาขาขนาดกลาง Makro ตั้งเป้าขยายให้ได้ปีละ แปดถึงสิบ แห่งสาขาขนาดเล็กปีละ เจ็ดสิบห้า แห่งและ Lotus Hypermarket ปีละ สี่ถึงหก แห่ง Supermarket ปีละ สิบ แห่งและมินิซูเปอร์มาร์เก็ตปีละ สองร้อยห้าสิบ แห่งส่วนถ้าเป็นต่างประเทศทาง Makro ตั้งเป้าขยายให้ได้ปีละ สี่ถึงหก แห่งส่วน Lotus ตั้งเป้าขยายขนาดกลางปีละ สิบ แห่งส่วนที่สองจะนำเงินไปพัฒนาระบบนิเวศสำหรับลูกค้าค้าส่งค้าปลีกบนแพลตฟอร์ม Omnichannel โดยจะเริ่มจาก Lotus ในปี สองพันสิบห้า ซึ่งจะเน้นรวมแพลตฟอร์มที่ยังไม่อยู่ด้วยกันเช่น e-commerce โปรแกรมสมาชิกส่วนปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก คือการเชื่อมต่อระบบแอปพลิเคชัน Makro Click และ Lotus แบบไร้รอยต่อ เช่นการนำปัญญาประดิษฐ์และเอาข้อมูลมาวิเคราะห์หลังบ้านได้ และการจัดทำระบบนิเวศ Business to Business to Customer หรือ บี ทู บี ทู ซี ส่วนที่สาม คือนำเงินบางส่วนไปคืนหนี้ที่บริษัท ซี พี Retail Development จำกัด กู้มาซื้อกิจการ Lotus โดย ซี พี อาร์ ดี มีหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท ทำให้ภาระดอกเบี้ยในอนาคตลดลงจะว่าธุรกิจมีโอกาสเติบโตสูงมากและนั่นคือปัจจัยพื้นฐานนะครับ มาดูอีกมุมมองกันบ้างครับ การรับรู้รายได้ของ Lotus หลังรับโอนกิจการจะทำให้ Makro นั้นมีผลการดำเนินงานที่เติบโตมากขึ้น โดยในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม บริษัทสยาม Makro จำกัดมหาชน มีรายได้รวม สองแสนสองหมื่น ล้านบาท กำไร หกพันห้าร้อย ล้านบาท ส่วน ซี พี อาร์ ดี ซึ่งเป็นบริษัทโฮลดิ้งที่ถือหุ้นในกิจการ Lotus ในประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย มีรายได้รวมเสมือน สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท กำไรรวมเสมือน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท หมายความว่าหลังจากการรับโอนกิจการแล้วจะทำให้ New Makro กลายเป็นบริษัทที่มีรายได้รวมระดับ สี่แสน ล้านบาท ยังไม่นับด้วยว่าถ้าวิกฤตโควิดเริ่มคลี่คลาย จะยิ่งทำให้รายได้เติบโตมากกว่านี้ เช่นว่า Makro ได้ผลักดันให้เกิดสิ่งที่ผู้บริหารใช้คำว่าแพลตฟอร์มแห่งโอกาสในระดับภูมิภาค โดยคำนึงถึงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยจะช่วยเป็นช่องทางการกระจายสินค้าไทย โดยเฉพาะสินค้าประเภทอาหารสดและสินค้าอุปโภค ซึ่งไม่ได้ทำธุรกิจนี้ได้ง่ายๆ ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ที่สำคัญมากๆคือ Makro จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และผู้ผลิตสินค้ารายย่อยของไทย ตั้งแต่ในขั้นตอนการผลิต โดยจะทำการเก็บข้อมูล วิเคราะห์ตลาด และพฤติกรรมผู้บริโภคในแต่ละประเทศที่เข้าไปทำธุรกิจ แล้วแชร์ข้อมูลเหล่านี้ให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และผู้ผลิตสินค้ารายย่อยของไทย เพื่อให้สามารถผลิตและพัฒนาสินค้าได้อย่างตอบโจทย์ และตรงกับความต้องการของตลาด ภายใต้มาตรฐานที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล ซึ่งถ้าสินค้าของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และผู้ผลิตสินค้ารายย่อยของไทย ขายดีก็จะเป็นประโยชน์ต่อ Makro ด้วยเช่นกัน อันนี้นะครับคือข้อดีที่นักลงทุนรายย่อยได้รับจากการที่ Makro นั้นรับโอนกิจการทั้งหมดของกลุ่ม Lotus นะครับวันนี้ก็เอามาฝากทุกๆท่านนะครับ คิดเห็นอย่างไรสามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้ครับและช่วงนี้ทาง Makro กำลังอยู่ในช่วงเปิดให้สามารถจองซื้อหุ้นสามัญเพิ่มทุน และหุ้นสามัญเดิมแก่ประชาชนทั่วไป โดยมีจำนวนรวมไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย ล้านหุ้น โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ โดยจะมีการจัดสรรหุ้นสามัญบางส่วนจากหุ้นสามัญทั้งหมดที่เสนอขายแก่ประชาชนทั่วไป ให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมตามสัดส่วนการถือหุ้นในบริษัทต่างๆ ดังนี้ครับ ซึ่งจะเสนอขายหุ้นสามัญในราคาเดียวกันกับราคาที่เสนอขายแก่ประชาชนทั่วไป โดยกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นของทั้งสามบริษัท Record Date ที่จะได้รับการจัดสรรหุ้นบางส่วนในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผู้ถือหุ้นที่ใช้สิทธิ์จองซื้อ สามารถเช็คผลการจัดสรรออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ SET Trade ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นต้นไป นอกจากนี้ Makro อาจพิจารณาจัดสรรหุ้นส่วนเกินจำนวนไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านหุ้น คิดเป็นสัดส่วนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นทั้งหมดที่เสนอขายให้แก่ประชาชนในครั้งนี้ ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่นักลงทุนไทยจะได้ร่วมเติบโตไปกับธุรกิจค้าส่งค้าปลีกของคนไทย ที่เตรียมขยายธุรกิจในระดับภูมิภาคครับ เพื่อนๆนักลงทุนทั่วไปสามารถจองซื้อหุ้นสามัญของ Makro ที่ราคาเสนอขายได้ดังต่อไปนี้ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง เก้า ธันวาคมนี้ ผ่านตัวแทนจำหน่ายหุ้น สาม ราย ได้แก่ หนึ่ง แอปพลิเคชัน Bangkok Bank Mobile Banking และสาขาธนาคารกรุงเทพ สอง แอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy และสาขาธนาคารไทยพาณิชย์ และ สาม แอปพลิเคชัน True Money Wallet โดยบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที โดยจะจัดสรรหุ้นด้วยวิธี Small Lot First ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ของบริษัท เซ็ทเทรด ดอท คอม จำกัด กรณีที่ผู้จองซื้อหุ้นรายเดียวกันยื่นใบจองซื้อมากกว่า หนึ่ง ใบ ระบบการจัดสรรของ Settrade จะรวมจำนวนหุ้นที่จองซื้อจากทุกใบจองเป็นยอดเดียว ส่วนผู้ถือหุ้นเดิมที่ได้รับสิทธิ์จองซื้อหุ้นสามัญสามารถจองซื้อผ่านตัวแทนรับจองซื้อหุ้น สอง ราย ได้แก่แอปพลิเคชัน Bangkok Bank Mobile Banking และสาขาธนาคารกรุงเทพ และการจองซื้อผ่านแอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy และสาขาธนาคารไทยพาณิชย์ โดยผู้จองซื้อสามารถจองซื้อตามสิทธิ์ที่ได้รับการจัดสรรหรือเกินกว่าสิทธิ์ที่ได้รับการจัดสรร ไม่กำหนดจำนวนจองซื้อสูงสุดของการจองซื้อหุ้นเกินกว่าสิทธิ์ที่ได้รับการจัดสรรหรือน้อยกว่าสิทธิ์ที่ได้รับการจัดสรรหรือสละสิทธิ์ไม่จองซื้อก็ได้โดยระบบของ Settrade จะจัดสรรหุ้นตามสิทธิ์ที่ได้รับแก่ผู้ถือหุ้นเดิมทุกรายที่จองซื้อในรอบแรก โดยสิทธิ์ในการได้รับจัดสรรหุ้นสามัญเกินกว่าสิทธิ์ของผู้ถือหุ้นเดิมทั้งสามบริษัทแต่ละราย จะคำนวณการนำสิทธิ์ของผู้ถือหุ้นเดิมของทั้งสามบริษัทที่แสดงความจำนงจองซื้อเกินกว่าสิทธิ์ทั้งหมดของผู้ถือหุ้นเดิมแต่ละรายมารวมกัน และจะจัดสรรเพิ่มแก่ผู้จองซื้อเกินกว่าสิทธิ์ของผู้ถือหุ้นเดิมใน Makro ซี พี ออล และ ซี พี เอฟ จนกว่าหุ้นจะหมดหรือครบตามจำนวนที่มีผู้ถือหุ้นเดิมใช้สิทธิ์จองซื้อ ส่วนกรณีที่ผู้จองซื้อหุ้นรายเดียวกัน ยื่นใบจองซื้อมากกว่าหนึ่งใบ ระบบการจัดสรรของ Settrade จะรวมจำนวนหุ้นที่จองซื้อจากทุกใบจองเป็นยอดเดียว ทั้งนี้สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ดับเบิลยู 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 ดอท SET ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และ ดับเบิลยู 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 ดอท สยาม makro ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เพื่อนๆนักลงทุนนั้นสามารถที่จะสอบถามข้อมูลได้อย่างเต็มที่รวมถึงเงื่อนไขก่อนที่จะตัดสินใจในการลงทุนด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย YouTube อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ วันนี้ผมเอ็มพจน์จากช่องถามอีกกับอิกทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ